เชิญท่านนุชนาถเกษตรสาระผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยอง อ่านพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กฎหมายทั้งปวง จะธำรงความยุติธรรม และถูกต้องเที่ยงธรรม หรือความศักดิ์สิทธิ์ และมีประสิทธิภาพเต็มเปี่ยม อยู่ได้หรือไม่เพียงไรนั้น ขึ้นอยู่กับการใช้ คือถ้าใช้ให้ได้ถูกวัตถุประสงค์ หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นๆจริงแล้ว ก็จะทรงความศักดิ์สิทธิ์ และประสิทธิภาพอันสมบูรณ์ไว้ได้ แต่ถ้าหากนำไปใช้ให้ผิดวัตถุประสงค์ และเจตนารมณ์ โดยการพลิกแพลงบิดพลิ้ว ให้ผันผวน ไปด้วยความหลงผิด ด้วยอคติ หรือด้วยเจตนาอันไม่สุจริตต่างๆกฎหมายก็เสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ และประสิทธิภาพลงทันที และกลับกลายเป็นพิษเป็นภัย แก่ประชาชนอย่างใหญ่หลวง ผู้ที่ต้องการจะใช้กฎหมายสร้างสรรค์ ความผาสุกสงบ และความเป็นปึกแผ่นก้าวหน้า ของประชาชนและบ้านเมือง จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องรักษาวัตถุประสงค์ อันแท้จริงของกฎหมาย แต่ละฉบับไว้ให้แน่วแน่เสมอไป อย่างไม่มีข้อแม้ประการใดๆพร้อมทั้ง ต้องรักษาอุดมคติ จรรยาความสุจริต และมโนธรรมของนักกฎหมาย ไว้โดยรอบคอบเคร่งครัด เสมอด้วยรักษาชีวิตของตนเอง พระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตร แก่ผู้สอบไล่ได้ ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษาแห่งเนติบัณฑิตยสภาวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2520
น้อมคำนับพร้อมกันครับ ขอเชิญทุกท่านนั่งลงครับ